ให้จอดเลย เรายังไม่ได้ให้จอด
อยากจอดได้ไม่จอดให้หน่อย
รอก่อนหาที่จอดก่อน นี่ไงเขามาเที่ยวทุ่งปอเทืองจริงด้วยเขายังไม่ไถทิ้งเนี่ย
ไม่บอก
คนเยอะมาก
ไม่รอด
คนเยอะมาก
เจ้าเชื่อง
นี่อยู่ขวามือสีเหลืองๆนี่ ไหนปิ้นไปเที่ยวทุ่งปอเทืองมานะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านปิ้นครับ ปิ้นชอบไหมครับ
ไม่จอดตรงนี้ได้นะ
จอดไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีรถตามหลังเรามาลูก โอ้มีตำส้มด้วยโอ้ย ดูสิดูสิดูสิ เราลงไม่ได้เลย
แม่คนนั้นเหมือนปลาแบงเลยอ่ะ คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆไม่ได้แปลว่าเหมือน
คล้ายๆอ่ะว่าเหมือน
แซงมาทำไม มันจะปิว มันจะปิว ขอไป
เขาให้ถึงแล้ว
สงกรานต์กับคนหลายนี่กับคนหลาย
ใช่
โอ้
เลยแบบใช่
ครับ
อยากลองมาดูอ่ะ
มันจอดรถไม่ได้เลย
อยากไปดูอยากไปดูอยากไปดู อยากไปดูอ่ะอยาก
เดี๋ยวจอดรถก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ23หรอ อ๋อไม่24โอ้ยบอกแม่เพียเอาสมโอมาขายเพีย ต้องไปแปลสัก อาทิตย์หน้าแล้วมาขายรถเนี่ย มึงก็หรอจ้ะ
เอาว่าเขาให้ตรวจดู
เขาให้จอดเหรอ โอ้ย
แม่อ่ะ
เอาอย่าก้มอย่าก้ม นี่อ่ะ นี่ครับบ้านน้องปิ้นครับ นี่นะครับ
แม่มา
ไหนพูดสิน้องปิ้นอยู่ทุ่งปอเทืองครับ
ดูเดียงค่ะ
ไม่เหยียบไม่จับครับ นี่นะครับว้าวไหมอ่ะแม่ให้ขี่ ไปจอดที่ไหน
มีแต่ตำรวจ
มีแต่ตำรวจ
มีแต่
นิดนึงนะก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าสู่ทุ่งปอเทืองอย่างที่เห็นก็จะมีร้านกาแฟนะคะ Specialty Coffee 1993 มีกาแฟและอาหารเครื่องดื่มเมนูที่หลากหลายนะคะ อยู่ถนนหมายเลข 12 นะคะ ทางไปอำเภอคอนสารแต่เราจะเลี้ยวมาทางหล่มสักเนาะแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทุ่งปอเทืองที่โรงเรียนคอนสารพิทยาคม จากนั้นเมื่อเราเที่ยวทุ่งปอเทืองเสร็จก็จะมีร้านขายหมากที่บ้านผาเบียดจ้า